ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ สื่อดังเผยป็อกบายอมอยู่แมนยูเพราะนักเตะคนเดียวนะ โดยทางปอลป๊อกบามิดฟิลด์เลือดเฟรนช์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นตัดสินใจจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางผีแดงโดยเหตุผลสำคัญเพราะทีมคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดมาเสริมแกร่งและก็ทำให้ทีมมีโอกาสประสบความสำเร็จมากมายยิ่งขึ้นนะ โดยทางปอลป๊อกบากองกลางของทางทีมชาติฝรั่งเศสพร้อมที่ขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราอย่างแน่นอนอยู่แล้วโดยเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ก็เพราะว่าการที่ปีศาจแดงคว้าตัวเจโดเข้ามาร่วมทีม โดยมิดฟิลด์แชมป์โลกเหลือสัญญากับทางแมนยูจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นและก่อนหน้านี้ทางมิโน่ ปาเรล่าเอเจนต์ของเขาก็มักจะให้สัมภาษณ์ในเชิงที่บอกว่าป็อกบานั้นอาจจะบอกลาทีมก็เป็นได้โดยมีทั้งเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงและก็จูเวนตุสที่ให้ความสนใจกับเขาในครั้งนี้ โดยล่าสุดทางเลกิฟก็บอกว่าป็อกบาเนี่ยเลือกแล้วว่าต้องการอยู่กับทีมต่อไปแต่เขาก็อยากจะได้ค่าเหนื่อยระดับที่จะทำให้เขาเป็นหนึ่งในคนที่ฟันค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของภารกิจ โดยปัจจุบันดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบสามจุดสามสี่ ล้านบาทกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามยังมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ป็อกบาคนนี้ตัดสินใจจะอยู่ในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปนั่นก็คือการที่ทีมของกุนซือนารุอมตัดสินใจคว้าตัวโรนัลโดกลับมาเล่นกับทางแมนยูอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้การที่ทางแมนยูคว้าตัวสตาร์ชาวโปรตุเกสรายนี้เจ้าของบัลลงดอร์ห้าสมัยมาร่วมทีมมีโอกาสที่จะทำให้ปีศาจแดงนั้นสิ้นสุดการรอคอยในการคว้าแชมป์ธุรกิจสมัยแรกหลังจากที่ไม่ได้สัมผัสมายาวนานกว่า เก้า ปีแล้วเป็นว่างานนี้พอป๊อกบาคนนี้ก็บอกว่านี่แหละครับที่ดึงเหนี่ยวเขาเอาไว้และก็มีโอกาสที่ต่อสัญญากับทางแมนยูต่อไปอย่างแน่นอน แล้วมาดูข่าวต่อมากันครับ เด็กๆฟังเอาไว้คาวานี่ให้ความเห็นกรณีขาดโอกาสในการลงสนามบ่อยครั้ง โดยทางเอสันคาวานี่หัวหอกจอมเก๋าของทางแมนยูเปิดใจเกี่ยวกับการที่ตนเองนั้นขาดโอกาสในการลงสนามให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้พร้อมยืนยันสถานการณ์เหล่านี้ทางนฤอมนั้นเป็นคนตัดสินใจส่วนตนมีหน้าที่รับผิดชอบตัวเองเพื่อจะให้พร้อมสำหรับการแย่งตำแหน่งตัวจริงในครั้งนี้เท่านั้น โดยทางเอสันคาวานี่กองหน้ามากประสบการณ์ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรายืนยันว่าตนเองนั้นมีความเป็นมืออาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดมากมายนักแต่ก็ยังคงซ้อมอย่างเต็มที่และก็พร้อมที่จะแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงของปีศาจแดง โดยงานที่ทางเอลมาทาดอร์นะฮะต้องการเป็นตัวสำรองอดทนนับตั้งแต่ที่ทางนักโอมนั้นดึงตัวคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางคาวานี่ก็มีโอกาสที่จะได้ลงตัวจริงในเกมที่เสมอกับทางเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งแต่ก็โดน ซี อาร์ เซเว่น เปลี่ยนตัวลงมาแทนที่ในครึ่งหลัง การที่ทางคาวานี่นั้นไม่ค่อยได้ลงสนามกับทางผีแดงสักเท่าไหร่นักทำให้โอกาสในการลงเล่นกับทางทีมชาติอุรุกวัยของเขาเนี่ยลดน้อยลงไปโดยนักเตะจะต้องลงไปซ้อมกับทีมสำรองในเกมที่จะพบกับทางอาโคลัมเบียนั่นทำให้เขานั้นมีโอกาสเป็นแค่ตัวสำรองในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เท่านั้นโดยคาวานี่คนนี้เปิดใจเกี่ยวกับโอกาสในการลงสนามกับทางแมนยูในรายการนี้มาว่าในวงการฟุตบอลน่ะเหรอคุณต้องพร้อมเสมอมันเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะก้าวไปอยู่ระดับสูงสุดบางครั้งคุณได้ลงเล่นเยอะมากก็จริงบางครั้งก็ได้เล่นน้อยผู้จัดการทีมเป็นคนตัดสินใจแต่นั่นไม่ได้หยุดผมในการทำงานเพื่อจะพร้อมแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงอยู่เสมอ ลีกเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นและผมยังคงเต็มไปด้วยความต้องการในการลงสนามไม่ใช่แค่เหมือนกับปีที่แล้วแต่ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดนี้อดีตสตาร์ปารีสแซงต์แชร์แมงและก็นาโปลีคนนี้ก็ได้กล่าวระบุปิดฉานครับนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเด็กๆฟังไว้จงเตรียมตัวให้พร้อมจะได้ลงหรือไม่ได้ลงขึ้นอยู่กับทางผู้จัดการทีมนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จ่ายกันไหวหรือไม่ฟิออเรนติน่าพร้อมจะขายวราโฮวิชในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยสื่อเลี่ยนปูดนะครับว่าม่วงมหาการฟิออเรนติน่าพร้อมขายทิ้งดูซานวราโฮวิชดาวยิงเนื้อหอมในช่วงกลางซีซั่นนี้หลังนักเตะคนนี้ปัดสัญญากับทางทีม โดยทางฟิออเรนติน่านั้นสโมสรดังแห่งศึกเวทีกันโชสตราตรีพร้อมพิจารณาขายดูซานวราโฮวิชกองหน้าคนเก่งเลือดเซิร์ฟในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ที่ราคา เก้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันห้าร้อยสิบ ล้านบาทตามการรายงานจากทางกาเชตาเดโลสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำแดนมักกะโรนีวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยปัจจุบันวราโฮวิชคนนี้เหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นซาดิโออาเตมิโอฟรังคีถึงปี สองพันยี่สิบสาม แต่เมื่อเร็วๆนี้ร็อกโคคอมิโซเจ้าของทีมม่วงมหาการคอนเฟิร์มแล้วว่าดาวยิงทีมชาติอาเซอร์เบียไวส์เบียรายนี้ได้ปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ถึงแม้สโมสรจะยื่นข้อเสนอดีที่สุดแล้วให้ก็ตามทีโดยเชื่อกันว่าวราโฮวิชนั้นกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรระดับท็อปในยุโรปยกตัวอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอตสเปอร์อาร์เตติโกมาดริดและก็จูเวนตุสโดยล่าสุดกาเซต้าเดโรสปอร์ตนั้นระบุเลยว่าฟิออเรนติน่าคนนี้พร้อมจะโละวราโฮวิชนะฮะในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ถึงนี้เลยโดยตั้งค่าหัวเอาไว้อยู่ที่ เก้าสิบ ล้านยูโรเลยนะ ทั้งนี้วราโฮวิชคนนี้ซึ่งย้ายมาจากทางปาร์ติซันเบลเกรดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นให้กับทางฟิออเรนติน่าไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบสอง นัดทำได้ถึง สามสิบห้า ประตู ซึ่งก็รวมถึงการทำ หก ประตูจากทั้งหมด แปด นัดในรายการนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้วราโฮวิชคนนี้มาอย่างแน่นอนครับถ้าเกิดว่าแมนยูสนใจจะซื้อก็จ่ายมานะฮะ เก้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เคาะชื่อแล้วแมนยูเตรียมขายสองแข้งดังระดมทุนซื้อตัวเป้าหมายโซชา โดยปีศาจแดงแมนยูของเรานั้นตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะปล่อยแข้งดังสองรายออกจากทีมไปเพื่อระดมทุนในการคว้าตัวเป้าหมายของทางโซชามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยงานนี้ทาง The Express นะฮะสื่อดังของอังกฤษได้ข่าวมาว่าปีศาจแดงแมนยูของเราสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมที่จะขายดอนนี่ฟันเดอร์เบกกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์และก็เนมันยามาติสกองกลางทีมชาติเซอร์เบียออกจากทีมโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อจะนำเงินมาระดมทุนซื้อตัวดิแคนไรท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในครั้งนี้ สำหรับทางนายอมนั้นผู้จัดการทีมแมนยูเชื่อกันว่ากำลังมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพเพื่อเบียดแย่งตำแหน่งกับทางเฟร็ดและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่โดยมีดิแคนไรท์เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญและก็ตามการรายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนผู้ดีระบุเลยว่าแมนยูนั้นพร้อมจะปล่อยทั้งดอนนี่ฟันเดอร์เบกและก็เนมันยามาติสออกจากทีมไปเพื่อนำเงินมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการซื้อตัวดิแคนไรท์ที่คาดกันว่าจะมีค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์กันเลยทีเดียวสำหรับทางฟานเดอร์บีคนนี้ได้ลงเล่นไปเพียงแค่สามนัดรวมทุกรายการให้กับทางปีศาจแดงในรายการนี้และก็มีโอกาสที่จะย้ายทีมค่อนข้างจะสูงส่วนเนมันยามาติสนั้นเหลือสัญญากับทีมอีกไม่ถึงสองปีดังนั้นคงจะดีถ้าจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมก่อนที่สัญญาของเขาจะหมดลงเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียแบบฟรีหรือว่าไม่ได้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ทางโซชาก็เตรียมจะวางแผนเลยหลังนักเตะออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ป็อกบาปัดพูดถึงเรื่องอนาคตของตนเอง โดยงานที่ทางปอลป๊อกบาปฏิเสธที่จะกล่าวถึงอนาคตของตนเองนะฮะเมื่อถูกถามหลังจากจบเกมเนชั่นลีก โดยอนาคตของทางกองหลังไว้จบไปรายนี้กับทางแมนเชสเตอร์อยู่ในเครื่องหมายคำถามมาสักระยะหนึ่งแล้วเพราะตอนนี้สัญญาของนักเตะกับทางปีศาจแดงนั้นจะหมดลงหลังช่วงจบฤดูกาลและไม่มีท่าทีในการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปโดยหลังจบเกมที่ตราไก่แซงชนะเบลเยียมไปแบบสุดมันในศึกเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทางที่ตามหลังไปก่อนในครึ่งแรกไปศูนย์ต่อสองโดยทางเลอเบอร์เนียจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางสเปนในวันอาทิตย์นี้ซึ่งสื่ออิตาลีอย่างทางมีเดียเซตไม่พลาดที่จะสอบถามถึงอนาคตทางปอลป๊อกบาคนนี้ ทางนี้ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องที่ฮวนกราดาโดแข้งจูเวนตุสได้ส่งข้อความไปหาปอลป๊อกบาผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งมีใจความว่าอยู่บ้านนะโดยจะสื่อความหมายว่ากองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ได้ลงเล่นในรังเหย้าของเบียงโคเนรี่อีกครั้งผมคุยกับนักเตะยูเวนตุสอยู่ตลอดเวลาแต่ผมเป็นนักเตะของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะผมมีสัญญากับทางแมนยูอีกหนึ่งปีและเราจะได้รู้กันผมต้องการทำผลงานที่ดีตราบเท่าที่ผมยังอยู่ในแมนเชสเตอร์และจากนั้นเราจะได้ทราบกันว่าผมจะไปทางไหนดีนะนะผมเป็นว่างานนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ดี ว่าบ้านนั้นจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ